างได้ก็
ผู้เขาเจ้ายืนอยู่ผู้
พูด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าเสี่ยงไข่แล้วแล้ว
พูด พูด บ่ค่าบ่
บ่ค่าดอกมันแหนนอยู่
ไม่ใช่พื้นนี่จอ มาได้พื้น
กระพื้นก็อยู่ในหันแหละในรถหันแหละ
โอ้ยคือหน่อยแท้
โอ้ยมันกะกะเจ้ากะสิหูแล้วว่าเนาะสำได้มันไหมมันบ่ไหม
ไอ้แง่เนาะบ่เห็น
เดี๋ยวบ่มองไว้ สวนมันอันนี้ก็หนทางเที่ยวต่อไปนี่ก็ครัว
ฮอดแดด
ใส่เหล้าไปเราไปรับ กับกับหมู่เฮาอะไรจังหวะไปใส่หลายอย่างนี้กัน
มันย่านเฮาบ่ งัวก็ได้ เออ เออ แหละไปเลยเนาะ
โธ่ไปเฒ่าเอ้ยจะมาเหียกอยู่หวยเนาะน้ำแต่แกงเด้
อันนี้ธาตุไผซะธาตุพ่อแม่ มาบ่
จะสิบ่ได้ลอยน้ำบ่
น้ำแกงกระถ่วมมาแล้วกับน้ำแกงมา มันน่าขึ้นต้นย่างอยู่
มันบ่มีหม่องอยู่เด้เดินเบิดละเหลือเท่านี้ อันนี้ก็ขายของตะกี้นะจูดป้านะอยู่ฝั่งเบื้องนั่น
เอออันนี้
แล้วขายให้เอ้ยผงขายเบิดเลย ก็เป็นดินเข้าเจ้าแล้วก็จูดใส่บ่ได้แล้ว
เออ
มันเหลือเท่านี้ บ่อยู่ก็จำเป็นต้องได้อยู่บ่อยู่ก็แม่น
มูลไผซะตัวนี้
ฮะ ของเข้าเจ้าหั่นแหละ
บ่ฮอดปาน นี่กว้างเลยเด้อ
เดินกว้างก็มันเป็นห้องเป็นโศก
โสเป็นหิวแล้วแคมหวย ไปใกล้ๆนะปะเฮ้ย
ไปแล้วแหละสิขึ้นเมื่อเฮ็ดเวียกนำเข้าเจ้าแล้ว สิขึ้นเมื่อแล้วพี่น้องส่งสการแม่ย่ามื้อสุดท้ายมื้อนี้ มื้อสุดท้ายที่แม่ย่าได้อยู่นำพวกเฮาเนาะพี่น้อง ฮ้อนเอ้า สิขึ้นเมื่อเฮ็ดเวียกนำเข้าเจ้าก็พี่น้องเฮาก็ขูดหนังแล้ว ก็มีดราม่าพี่น้อง มีดราม่าว่า ว่ามาซอยเวียกซอยงานก็เห็นถ่ายแต่คลิป พี่น้องก็อย่าตัดสินข่อยภายในเวลา สิบกว่านาทีเนาะ อืมอย่าตัดสินข่อยเพียงสำนั้น สำหรับข่อยนะเรื่องซอยเวียกซอยงานนะข่อยเต็มที่อยู่แล้ว อันนี้เพิ่นแห้งกระหย่าข่อยเองเนาะ แม่ของพ่อ ข่อยซอยเต็มที่อยู่แล้วสำ สำเหือสำแห้งข่อยเนาะ ซุ้มเจ้าผู้บ่มาซอยนะ ทำเป็นหูดีนะพี่น้องผู้บ่ได้มาอยู่ในเหตุการณ์ ทำเป็นหูดี เว้าสำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายก็ขอบุญขอบคุณถูกกำลังใจหั่นแหละขอบุญขอบคุณที่คอมเมนต์หั่นแหละเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชม ก็แม่นอยู่พี่น้องร้อยคน สิบปากว่าก็บ่ทอตาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันบ่คือกันคิดบ่คือกัน
เฮ้ย
ฮะ
ไข่ผมมีเขาจ้ะ
มา
ป้าที่
โอ้ยช่างมาแตกขากแทน
เราแพงกูบ่
แสดงว่าแม่นแล้วนะ
โอ้ย สามเดือนก็บ่ได้มาเทื่อหนึ่ง <laughs> เออบ่ได้มานะแล้วเรายังแพงนะอยู่ไกล
เออ ไปหาแล้วมีแต่หายเหยมาหาแล้วมีแต่หาย
เนาะ
มึงจะเอาหมองได้ผลมึงจะเอาตัวนี้หรือตัวนี้
ผลมึงเอาตัวผุนโลดมันจังแตก
มันแห้งแห้ง
มันหอนแห้งกะหาผามาจับติ
จะเอาหลายหลายเอากำโอ้ยกำกำอีก
บรรยากาศในงานพี่น้อง คนก็หลายอยู่เขาเฮา
เออ เอาเอาขลุ่นให้มัน แตกๆเลย
เอามาพี่สิหิวไห้นั่นนะ ผล
ฮะ เอานี่ปะปุงเฮ้ย
เอามา
กำเม็ดอยู่เขาก็ได้
ไม่กระด้างก็ได้เนาะ
เอา พังพัง นี่แตกเลยขลุ่น เขาจะสิข้างน้ำกะทิตัวโห มันใบบ่เร็วขลุ่นนะแม่บัดนี้
อืม อ่า เอาปิด
อัดอัด โอ้กูยันไฟใหม่ไปอยู่โซ
<laughs> ยันไฟไหม้เบิดอีกเลย
จะใหม่อีนี้ช่วยดำกระลืออยู่
ฮอดบ่แตก
ข้าวบ่แตะ
ผล ฮอดบ่แตกของมึงน่ะ
เห็นบ่เป็นเนาะ
แต่ก็มันหักใหม่เนี่ยที่ดำขลืออยู่
บ่เป็นหยังดอกเพราะเขาสร้างหมู่แสดงว่าเราหาเขาหลาย
อืม มาหักมึงจะดำหรือ มึงเนี่ยมันหักบ่บานงาม
หักเข่ากระดูกดำเลย
เจ้าเขากระดูกดำ
สั่งแล้วเนาะ เอาใหม่ใช่ปะเขาหัก
ขัวแล้วพ่อใหญ่อึ่งนะ
อืมขัวถั่วแต่ปลากากับปลาบาง แล้วก็
ไม่ใช่แล้วพ่อใหญ่ทอนเด้
ไอ้ทอน ไอ้ทอนขัวอะไรได้
บ่
เออขัวแม่แคทมึงจะเอาเตาไหน
เอาเตานี่แล้วเฮาเฮาบ่มักความรุนแรง
นี่
จะเอาธงเดียวกันอยู่
<laughs>
เธอเธอจะเตะคอนนะ
ถ้าเตะค้อนคือจบเลยนะพี่
ใช้ปงนะแม่ลูกนะมานะแม่
อีพองมันบ่ทันได้ขัวบ่
มาเมืองแม่สิกลัวนี่เบิ้ง
ย่าง อะไรเฮ็ดยัง
อันนี้ต้มว่า
ทางเฮือน
หอยกะกำเองเห็ดเองเหรอวะ
เปิดจะไปผู้เดียวบ่ เจ้าคือบ่ส่วนเฮา
ได้มันก็สิไปรู้ติ ไปใส่
อาสิไปเป็นหมูเฮาย่านโหลดจะลงคลองพอได้ดึง
ไปใส่
ไปใช่แล้วพ่อใหญ่อึ่งนะหั่นนะ เสียอีกแหละ
ลงไปยืนน้ำเอื้อยไปดูผา
อืม
อยากให้เรามาขัวเขาตอกแตก ให้เอื้อยกินน้ำนะไหม
มาสิคนบ่ได้เอ้า
ให้เอื้อยกินน้ำมาไว้ลูก ลงสาลงมาอยู่น้ำป้าเอาไว้ให้แม่มึงขะล้นน่ะนะนะลูก
มันสิมาอีงูอยู่หนูมันน่ะโสมันสิดึง
มันบ่ออก บวชโลดมึงนะมันวิดเวรวิดกรรม
ผู้หักเม่นดูกลังผู้ช่างเม่นดูขาง
อืม
บอกเขาเบา
โอ้ของอีพองมันสีงามแด้นี่ผล ผลแก้มือใหม่ไหม
บ่บ่บ่เป็นหยังเฮาน่ะ
ขัวโลดขัวอีกโลด มันขี่ข้ายมันว้าวอันนั้นนะพี่ใดนี่นะ
อีอุ้มไปใส่เพราะอันนี้ ผล
ใส่น้ำอันไหนเด้ โทรศัพท์เด้มากิน อะไรโลเล่แค่นะ
ยากลูก
เออมันบ่หายแกจะเอาของมันกว่าเออ
อะไรคือโบปิดอันเนี้ย
โทรศัพท์น้ำเจ้าได้สะ
อุ้ยมันอันละลายก็เอาลงมาปงอยู่ลุมพี่
โทรศัพท์น้ำแม่มันบ่ นั่นในแม่มันนี่ในถุงส่งแม่มันนี่
มันเขารีบละลายเขาหมุนบ่พา
มันก็เอาลงมาตั้งให้มันแตกกี่ลุ่มบัดนี่คือเออ
โอ้เขาตอกแตกที่เขาหมอแตกเลย
นั่นดิ
พี่จะได้นะพี่จะได้ ยังฉนเดียวได้แค่แนมแนมมันขาดแล้วไม่อัน
ไม่นะ <laughs> เอออัน
มอยไม่
ไม่พื้นกาดหมอนะมันขาดเลย
คุณแม่บุกงไว้ซะเนาะ
เนาะฮะ เอา
เอ้ยเท่เอ้ย
เอื้อยเท่เอื้อยผัดมือผัดอยู่ได้เพิ่นสิ
อันนี้บ่
เออไปเห็นว่ากูบายไพ่ได้กูบายหมดนั้นไม่ได้แล้ว
เออ ขวอีกนะมันสิบ่ฮอดได้ ไกลเติบอยู่ได้เห็นว่า
ว่าแก้วความดูลูกโอ้ยว่ะ
กว่าก็จะเป็นจังบ่ได้มีผิดมีไฟ เนาะ
ห่วยมีไผแล้วมันจังลูก
เอา
คนก็ มาหลายได้พี่น้องคะ
จะเริ่มเห็ดเพศแล้วบ่
เห็ดเลยละว่า
เลิกพิธีแล้ว
เห็ดแล้ว เขาจะเห็ดเพนแล้ว
น้ำแข็งกับบ่มีน้ำก้อนบ่มีกินแบบนี้
กินแบบนั้นแล้ว
หอยมันแดงมันเอิญเฮาอยู่
บ่ฮู้แล้ว กลัวแล้ว
ไก่กินบ่ต้องข่อย สิขวาอยู่เอื้อยสิขวาก็ขวา
เอื้อยน่ะอยู่วงบ่
จะกูอยากยังกูขุดอยาก เก็ดขุดอยากเขาจักอยากยัง
ตำบักหุ่งเหรอ
เขากำลังเฮ็ดบ่
ใส่เมียใหญ่
แทนที่สิไปเฮ็ดมาสู่กิน
เมียน้อยใส่เมียใหญ่บ่ป้าเอื้อยครัวเจ้าอยู่ในหันใด
ปื้อๆเลยได้
มื้อแลงยังเจอกันเนาะ
สิได้ไปอยู่บ่แมลง กันมายัน บ่ได้ไปอยู่
อ้าวเขาเรียกว่าสิบวชเขาโกนหัวหาย
ไผ
พวกผู้บวชลืมอันนี้พายุพี่
จับเลยบ่ได้ฮอด มันบ่ฮอดแล้วลำดีแหละ จะลืมฮอดนะเออโหน้ำกะทิว่าเวลาของเพิ่นนะใส่น้ำลายพวก อ่าแม่นแท้นะใส่น้ำใส่เอาน้ำตาลใส่กะทิแล้ว
มะพร้าวสี่หน่วยผู้เฮ้ย
ของหมอแม่เฮ็ดกระตุกตา
มันเขาเจ้าขูดเบิดบ่ จักแล้วหากมะพร้าวสี่หน่วยเราเอามานั่น
บัด มือห่อข้าวต้มบัดมือเฮ็ดบุญเลย
อืมคือเห็นเราถือแต่เจ้าโปวะ
สี่โปบ่
หก
ฮะ
สี่พ่อกับสี่หน่วย
คันหกโปกับชามน้อยเอ้ยเขาผ่าครึ่งหั่นเด้
สี่พ่อกับสี่หน่วย
หมดแล้วเครื่องเครื่อง หมดเลยเทโลดเลย
ซอยหนัง
ได้มาแน่
ขอบุญขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง
ไอ้พ้นได้บัดนี้เด้อ
ใส่เสือใส่ซับพ้นเอ้ย
เราแทงมือเขากระดูกดำ
อืม
ดำหลายได้ ฟาดคนแต่น้ำตาลใส่กัน
มันบ่หวานแล้วของอัน มันอันนะ
มองตาที่ไรเป็นหยัดย้อยมันหวานเนี่ย
กินมาได้จะตาเสืองบอก มันขึ้นตา ไม่ใช่เลยสู้เยอะมันอยากกินตำหู
เอามันถือต้องเตอไปมันมีไพ่หอดพุ่นบ่
พุ่นเด้ผู้ย่างไว้พุ่นละ
ต้องเด้อใส่ไปผ่าบ่ยัก
ได้เฮานี่เป็นคนซื้อมา มันมีชาเสียบอยู่
ไผในสิบวชนะแม่นบอกพุทธเฒ่าที่ถิวใช่นั่น
ห่วยอันหนึ่งก็สิริวัฒน์ปอาจารย์
ผู้เฒ่าเฒ่าที่ทิวเฒ่าเฒ่าทิวทิวกับบัวได้
บนนะแม่
เอาก็คือใหญ่ช่องดังช่องดีบ่ได้บวชบ่เขาลูก
อันน่ะน่ะก็บ่ใหญ่ท้องดีเราว่าอยู่ในหันน่ะ
ท้องดีนะว่าบ่ได้บวชได้ได้คือว่าบังหัน
เขาลุงเด้จ้ะ
ลุงไหน
ลุงนี่แหละลูกเล่านี่แหละ
เฮ้อ เบิดบ่ เอ้า